ยังไม่หมดครึ่งเลยผู้ใหญ่ ยังไม่หมดครึ่งเลย แล้วก็ แล้วก็ ยัง
ยิงตอนไหนเอ้ย
มาครับเปลี่ยนแกมา จ่ายข้างใน ไปโตแล้ว
ไปเลยโยน
จากข้างใน เรียบร้อย
มันมันเป็นม้าวิ่ง มันเป็นม้าวิ่งมันเป็นม้า
เรื่อยๆต้องเรื่อยๆเรื่อย
มันเป็นม้าวิ่งเดี๋ยวมันวิ่งขึ้นวิ่งลง ขนาดไม่พาไปเนี่ยนะเบบี้เฮา ไอ้ที่ไม่วิ่งนี่ไม่พาพาไปเบบี้เฮาส์เนี่ย
เปลี่ยนแกมาลูกนี้จ่ายคะแนนยังติดไม่ได้มาโต้เข้ามาปกครองเพอปกครองเพอจ่ายมาลูกนี้สามต่อสามสามต่อสามจ่ายแล้วก็ เตะเขาซะ เดินเลยมาโยนมาลูกนี้ไม่ได้ เดินต่อไป เป็นตัว เอา